สวัสดีค่ะ คนโสดชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุลมเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนโสดพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ธาตุลม ไพ่สิบเหรียญเนาะ อืม ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความสุขความสบายใจนะ เหมือนกับว่า อยู่ในจุดที่คุณพึงพอใจกับชีวิตของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะมีมากมีน้อยนะ ก็คือเหมือนกับว่าเราพึงพอใจเรารู้สึกสบายเบานะคะ อืม พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ นกรู้สึกว่า กำลังจะมีความรักเข้ามาเนาะ โอ้ แล้วก็เป็นพลังงานของไพ่สิบดาบด้วยอะ่ะ อืม คนเก่าๆก็ได้นะ คนที่มีปัญหามีประเด็นกันไป อาจจะติดต่อมาหาคุณนะคะ คือเขาจะกลับมาในช่วงเวลาที่ธาตุลมเนี่ย อยู่คนเดียวได้แล้วนะคะ มีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้แล้วอะ แล้วเขาก็ติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ เพื่อที่จะแบบ กลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ เป็นคนเก่าๆ เป็นคนที่จบกันไปแล้วก็ได้นะ หรือคนที่ทำให้คุณเจ็บเสียใจมากๆนะ ไพ่สิบดาบเนี่ย มาดูซิคนโสด The World นะ อืม มีโอกาสได้เจอคู่นะคะ คู่ทางไกลก็ได้นะ คนที่จะแบบเข้ามาเป็นรักแท้เป็นคู่ชีวิตของคุณ คนที่จะแบบ ได้แต่งงานนะคะ ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ โอ้ ไพ่ครอบครัวขึ้นมาเยอะมากๆเลยอะ่ะ บางคนคืออาจจะไม่ ไม่ได้รอคนเก่าแล้ว เพราะว่านกเห็นพลังงานไพ่เก้าเหรียญของคุณเนี่ย อ่ะ บางคนอาจจะมีคนเก่าติดต่อสื่อสารมาหาคุณ จริงๆนะคะ แต่บางคนเนี่ยคือเหมือนกับว่าคุณได้ปลดปล่อยพันธนาการความเจ็บปวดต่างๆ ที่คุณเคยรู้สึกเนี่ยออกไป จากความรู้สึกของคุณละนะ คุณเคลียร์พลังงานของคุณได้แล้ว แล้ว เหมือนกับคุณจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ บางคนได้เจอได้คุยกันแล้วนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา มีการแบบ พูดคุยกันแล้วนะคะ ในระดับหนึ่งเนาะ มีพลังงานของชาววันเสาร์นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน นกมองว่า เหมือนเป็นพลังงานของการปลดปล่อยความเจ็บปวดออกจากพลังงานของคุณมากกว่านะคะ คือคุณมีความสุขแล้วอะนะ ขอขยายไพ่สิบดาบอีกใบหนึ่งอ่ะโอเค ก็เป็นไปได้นะ สองพลังงานก็คือ ถ้าคุณมีคนเก่าๆ คนเก่าก็คงอยากจะกลับมาในชีวิตของคุณน่ะ นะคะ อันนี้คุณต้องตัดสินใจเองนะ ว่าโอเค คุณยังรู้สึกกับเขาไหม คุณยังอยากที่จะให้โอกาสไหม อยากเริ่มต้นใหม่ไหมนะคะ เพราะว่าเขาจะกลับมาแน่นอนนะ เขายังรักยังคิดถึงคุณนะคะ ถ้าถามว่าคนเก่าเนี่ยกลับมาแล้วเป็นยังไง นกมองว่า มีโอกาสเป็นไปได้อะเดี๋ยวขอดูซิคนเก่ากลับมาเป็นยังไง โอ้ ขยายนะคะ เป็นไพ่ ห้าดาบเนาะ อืม กลับมาก็อาจจะต้องเลิกกันไปอีกนะคะ ความเห็นไม่ตรงกันหรือ มีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ หรือว่าถอดใจกันไปอีก ไม่เข้าใจกันอีกนะ สำหรับคนเก่าที่กลับมานะคะ คนโสดคุณตัดสินใจให้ดีนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาทำคุณเจ็บมากๆนะ ไพ่สิบดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะ นะ ก็อาจจะมีการถอดใจกันไปอีกก็ได้นะ คนเก่าเนี่ยส่องคุณดูคุณอยู่นะคะ พลังงานธาตุลมเหมือนกันก็ได้ เมถุนตุลกุมนะคะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆ นกบอกเลยนะว่ามีโอกาสที่จะได้ ได้เจอรักแท้นะคะ ได้เจอคู่ชีวิต ได้แต่งงาน นะ คุณจะมีความสุขมากๆเลยอะ่ะ คนใหม่เนี่ยเป็นพลังงานที่แบบสดใสมากๆนะคะ แต่ถ้าคุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์เดิมๆ นกมองว่า อะไรๆก็อาจจะยังดูไม่ชัดเจน อืม ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ คุณอาจจะต้องคิดนะคะว่า ความสัมพันธ์ไหน ที่ดี ต่อความรักของคุณที่ดีต่อใจของคุณในกรณีที่มีทั้งคนใหม่เข้ามาแล้วคนเก่าก็กลับมานะคะ คุณอาจจะต้องทบทวนนะ ไพ่แนะนำคุณคุณมีสิทธิ์เลือกคุณมีทางเลือกนะคะ คุณอย่ายึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้ปล่อย ความกลัวนะคะ ปล่อยอดีตอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ก็คงขึ้นมาเตือนว่าคุณมีมีโอกาสที่จะเลือกได้อยู่แล้วนะคะสำหรับความรัก ที่คุณได้เจอเนาะขอดูซิแล้วความรักของ ธาตุลมเป็นยังไงอีกไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ความรักที่ใช่ความรักครั้งใหม่ คนที่เขา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะรักแล้วก็ มอบความรักดีๆให้กับคุณกำลังจะเข้ามานะคะนะ อืม ก็มองว่า สำหรับเพื่อนๆนะคะ พลังงานของธาตุลมเนี่ย คุณจะได้เจอคนที่เขามั่นคงหนักแน่น พร้อมที่จะรักคุณ คนที่คุ้มค่ากับการที่เขาจะรัก เอ่อ กับ การที่คุณจะได้รักเนี่ยนะ จะกำลังจะเข้ามานะคะ พลังงานชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้นะคะ คนคนนี้นะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ มีความพร้อมแล้ว แล้ว คือนกมองว่าความพร้อมในที่นี้อาจจะด้วยวัยของเขาด้วย เอ่อ วุฒิภาวะของเขา เขาพร้อมแล้วนะคะ สำหรับการมีคู่ชีวิตนะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาพร้อมนะคะ ไม่ใช่คนที่แบบ ไม่ชัดเจน ไม่พร้อมสักทีนะคะ อันนี้จะอยู่ในพลังงานของคนเก่าๆ คุณก็ต้องดูให้ดีนะคะ ในการที่แบบ เขากลับมาครั้งนี้นะ ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ย อืม คุณกำลังจะเป็นที่รัก เป็นที่รักที่ปรารถนานะ คนเก่าก็เหมือนกัน การที่เขากลับมา เขาอาจจะนึกถึงคุณงามความดีของคุณนะคะ นึกถึงคุณค่าของคุณ เขาอาจจะแบบ อืม ก็ไม่ได้มีใครที่จะดีได้เท่าคุณอีกแล้ว หมายถึงว่าเขาอาจจะ อืม คือคุณน่ะดีที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา แล้วเขาก็คงหาใครที่ดีเท่าคุณไม่ได้ อันนี้ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ธาตุลมนะคะ ตัดสินใจให้ดีนะคะ ในกรณีที่มีคนเก่ากลับมานะ แต่ถ้าคนเก่ากลับมา เขาไม่ได้เป็นคนเก่าที่ทำร้ายคุณแบบหนักๆเลย แบบไพ่สิบดาบขึ้นมาแบบเนี้ย ถ้าเขาไม่ได้ทำร้ายคุณแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้สมหวัง กับคนเก่าเหมือนกันนะ คือ เป็นการกลับมาที่โอเคได้ลงเอยกันเลย สมหวังเลยอะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ก็คือกลับมาเนี่ยเห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้มากขึ้น เอ่อรักกันมากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ถึงขั้นแบบวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ ก็เป็นแบบนั้น แต่คนที่ทำให้คุณแบบเจ็บหนักๆเลยเนี่ย นกขอให้คุณน่ะพิจารณานิดนึงนะคะ ไพ่ก็บอกว่าให้คุณมองให้ขาดนะคะ ดูให้ออกนะ ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยนะ ว่าคนเก่าที่กลับมาเนี่ย ประมาณไหนเนาะ แล้วการที่คุณจะตัดสินใจได้ดีก็คือคุณต้องเอาความ การที่คุณรักตัวเองเนี่ยนะคะ ยืนหนึ่งนะ เป็นหลักนะคะ คุณจะได้คำตอบ ที่ดีให้กับตัวคุณเองนะ ธาตุลม มาดูซิ แล้ว ถ้าอยากแนะนำ อยาก จะบอกอะไรให้กับคุณนะคะ ความสุขนะคะ ความสุขหรือข่าวดี ความโชคดีกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ รอยยิ้มที่สดใสนะ ความรู้สึกดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสที่ดีเข้ามานะ ธาตุลมนะ อืม ประมาณนี้นะคะ โอกาสดีๆที่คุณจะสมหวังในเรื่องของความรักนะคะกำลังจะเข้ามาเนาะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ เป็นพลังงานของคุณเอง คุณก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะ คุณก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ นกต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ support ให้กับช่องของเราเสมอมาค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ